สายตาคุณคมชัดทุกสภาพอากาศหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นแดดออก ฝนตกฟ้าครึ้มใกล้มืด แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ถ้าหากว่าคุณน่ะมีค่าสายตาเอียงอยู่ ในสภาพอากาศที่ฝนตก คุณจะเห็นผ้ามัวเบลอ โอ้ แล้วทำไมเราต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาสายตาในขณะที่ขับรถ ว่ามันจะพร่ามัวเบลอหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณขับรถแล้วคุณเห็นภาพเบลอ คุณก็มีความเสี่ยงภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงความเครียดความวิตกกังวลที่ตามมาภายหลังอีกมากมาย วันนี้เรามี สาม วิธีรับมือกับอาการตาพร่ามัวเบลอขณะขับรถตอนฝนตกมาให้ดู วิธีที่หนึ่ง ตรวจเช็คสายตาก่อนขับรถเดินทางไกลทุกครั้งว่าเราเนี่ยมีค่าสายตาหรือเปล่า เราจะได้แก้ไขให้ทันนะก่อนที่เราจะไปใช้สายตาจริงๆ ขณะที่เราขับรถไกลๆเราคงย้อนกลับมาไม่ได้ สอง เตรียมอุปกรณ์แก้ไขตาพร่ามัวเบลอให้พร้อม เช่นแว่นกรองแสง กันแสงสะท้อนในคนที่ไม่มีค่าสายตา ใส่แล้วมันจะสะท้อนแสงที่รบกวนออกไป ทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้น ในคนที่มีค่าสายตาเอียง สามารถใส่คอนแทคสายตาเอียง หรือแว่นสายตาเอียง แก้ไขส่วนนี้ให้เห็นชัดเจนขึ้นในขณะขับรถ สาม ฝึกบริหารกล้ามเนื้อตาก่อนออกรถในทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ควรมีการพักสายตาขับรถเดินทางไกล เป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าคุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการขับรถตอนที่ฝนตกน้ำนอนพื้น หรือตอนที่แดดออกสะท้อนตา คุณจะสามารถขับไปถึงหมายได้อย่างปลอดภัยและสบายใจอย่างเต็มเปี่ยมได้เลย ดังนั้นตอนนี้คุณพร้อมที่จะคลายความวิตกกังวลเหล่านี้ไปแล้วหรือยัง หรือคุณเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันต่อไป ถ้าหากว่าคุณตอบว่าพร้อมแล้ว เราขอเป็นตัวช่วยที่สำคัญให้คุณ